สวัสดีครับ มิตรร่วมรบทุกท่าน วันนี้ก็มาพูดคุยกันนิดหนึ่ง ในคลิปเกี่ยวกับการ ดันเพจใดเพจหนึ่งนะครับให้มียอดไลค์สูงขึ้น ซึ่งเราก็สามารถไปแนะนำ พี่น้องเรานะฮะ มาช่วยสนับสนุนเพจของเราได้ นะครับ โดยแนะนำกันทาง LINE หรือทาง Facebook ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ โดยใช้คลิปนี้นะฮะ แจกไปยังเพื่อนสมาชิกและเข้ามาที่เพจของ ศูนย์ ข่าวปกป้องประชาธิปไตยนะครับ เป็นศูนย์ข่าว ที่สร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับเผด็จการ นะครับ งานสื่อเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการต่อสู้ ถ้าสื่อเราดี ทั่วถึง ก็สามารถนำข่าวสารความจริงเรื่องประชาธิปไตย ไปถึงพี่น้องประชาชนได้อย่าง ทั่วถึงนะครับ ดังนั้นความทั่วถึงนี่สำคัญนะครับ ถ้าเพจเรานะครับ ของฝ่ายประชาธิปไตยนี้นะครับ สามารถดังและทั่วถึงจริงๆ การนำเสนอข่าวก็สามารถนำเสนอข่าว ที่เป็นด้านจริง ไปให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ อย่างกรณีที่พี่น้องเราก็คงจะประสบกันมา อย่างมากมายแล้ว แล้วก็เป็นที่ รู้แล้วก็ประจักษ์แก่สายตาแล้วว่า สื่อกระแสหลัก พยายามนำเสนอในสิ่งในข่าวที่เป็น ลบ กับ ฝ่ายประชาธิปไตยมาตลอด สังเกตได้จากข่าวที่เสื้อแดงถูกทำร้าย นะครับ ซึ่งมันเป็นภาพลบให้กับทางม็อบกบฏ ข่าวเหล่านี้ พวกสื่อกระแสหลัก นะครับ มันจะไม่ นำเสนอนะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเสื้อแดงทำอะไรผิด มันก็จะพยายาม บูม พยายามนำเสนอข่าวนั้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ย้ำคิดย้ำทำนะครับ อยู่ตลอด ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีสื่อของพวกเราเอง ขึ้นมาเพื่อ ช่วงชิง นะครับ พื้นที่ข่าว อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำใน ส่วนของประชาชนผู้รักประชาธิปไตย นะครับ เราต้องแย่งชิงพื้นที่ข่าวให้ได้ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสังคมใดๆก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าสังคมใดต้องการสิ่งใด สังคมนั้นก็จะได้สิ่งนั้น การเมือง ไทยถ้าหากว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ต้องการประชาธิปไตย อันนี้แน่นอน นะครับ ประเทศนั้นประเทศไทยเราก็จะเป็นประชาธิปไตย นะครับ ดังนั้นเราต้องมาทำงานเกี่ยวกับงานตาสว่างกันสักหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำสื่อ ขึ้นมาแข่งกับพวกที่เป็น สื่อเรียกว่า สื่อทาสเผด็จการพวกนี้เราต้องแข่งกับเขานะครับ ตอนนี้เราก็มาทำความรู้จักกับเพจ ศูนย์ข่าวปกป้องประชาธิปไตยสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ อยากจะให้พี่น้องนะครับช่วยกัน นะครับ มากด แนะนำนะครับเชิญเพื่อนนะครับมากดไลค์เพื่อดันเพจนี้ให้ มีคนรู้จักมากๆขึ้นนะครับ การกด นะฮะ เชิญเพื่อนของคุณเข้ามาใน ถูกใจในหน้านี้นั้นนะครับมันมีใน Facebook นี่ของเรามี ช่องหนึ่งนะครับด้านขวามือบนนะครับใต้จากป้ายโลโก้ลงมานิดหนึ่งนะฮะ เราก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้ตรงนี้เลย นะครับ ตรงนี้นะฮะเราสามารถกดเชิญได้เลย คือการกดเชิญนี้มันจะเป็นข้อความส่งไปทางหลังไมค์ นะครับไม่ใช่ไปส่ง ไม่ใช่หลังไมค์ฮะส่งไปทางตัวเตือนนะครับ ข้อความเตือนไปยังเพื่อนๆเรานะครับ ว่าให้มากด ไลค์นะครับเชิญชวนมากดไลค์นะครับ อาจจะลองทำให้ดูนะครับเราสามารถกดได้วันหนึ่งรู้สึกจะประมาณ 50-60 คนได้ นะครับ เราก็กดตรงนี้ฮะกดเชิญไปนะครับ กดเชิญไป นะครับกดเชิญไป นะครับซึ่งถ้าหมดแล้วก็สามารถกดแสดงเพิ่มเติมได้ในกรณีที่เรายังเหลือเพื่อนอยู่ นะครับ ถ้ายังเหลือเพื่อนที่ยังค้างๆอยู่นะครับเราก็สามารถกดเชิญได้ตรงนี้นะฮะแต่ในของผมมันกดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เอเจนต์กับ คนดีซึ่งเขาอาจจะยังไม่เปิดเครื่องอยู่ตอนนี้ นะครับ ถ้าไม่เปิดเครื่องอยู่เราเชิญไปมันก็ไปอยู่ บางครั้งมันก็ไปบางครั้งก็ไม่ไปอย่างเอเจนต์ลินนี่เรากดไปแล้วดิก็ยังเด้งกลับมาเนี่ย ก็แสดงว่าเพื่อนเราไม่ได้อ่อนหรือว่าส่งไม่ไป นะครับ ลองดูครับได้ไหม ยังมีมาอีกนะครับเราก็สามารถเชิญได้อีกนะครับ เชิญได้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ ก็ชักชวนเพื่อนๆเราส่งข้อความตรงนี้ไปให้เขาเพื่อที่จะให้เขามากดไลค์ในเพจนี้ ติดตามข่าวสารที่เรานำเสนอออกไป หลายข่าวที่เราจะนำเสนอออกไปนี้มันก็เป็นข่าวที่ พี่น้องเรานักรบไซเบอร์ นะครับหลายคนนะครับ มาร่วมกันโพสต์ซึ่งแต่ละคนเนี่ย ก็จะ ไปสอดส่องหาข่าวกันซึ่งปกติโดยทั่วไปแล้วพวกเราที่เข้าเฟซก็จะ ทัวร์หาข่าวกันอยู่แล้วแต่ละวันแต่ละวันนะครับดังนั้นเราก็ไม่ทัวร์เปล่าๆข่าวไหนที่เราชอบข่าวไหนที่เราดีที่ถูกใจหรือว่าข่าวไหนที่มันน่านำเสนอ นะครับก็ แชร์มาไว้ที่กลุ่ม นะครับแล้วก็นำมา วิเคราะห์ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็จะนำมาแปะไว้ที่เพจนี้ให้พี่น้อง ได้อ่านเพราะว่าเพจนี้เป็นเพจสาธารณะ คนที่ไม่มีเฟซ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ อันนี้ก็แจ้งมาเพื่อให้สมาชิกได้ มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ มาสร้างเพจข่าว ที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ